เช้านี้ รบกันดุเดือด รบกันดุเดือด รบกันดุเดือดมาก ที่ พอไหนมันนี้มันบอกมาสู้ตายอิมาลีออกมาประกาศครับ จังหวัดตราด เคอร์ฟิว คืนนี้ทุ่มหนึ่งถึงตี 5ห้ามออกจากบ้าน เพราะว่าไส้ศึกมันเข้ามาอยู่ในไทยแล้ว ถ้าตึกเขมร เพราะว่ามันสามารถยิงโดรนมันยิงได้ไม่ไกล5 กิโล มันยิงโดรนมาในตัวเมืองได้อะ ห้ามออกจากบ้านเลย เพราะว่าถ้าออกจะโดนจับ มีคนบอกว่าอยากให้ประกาศเคอร์ฟิว ประกาศกฎอัยการศึก ทั้งประเทศเลยเพราะว่า ไส้ศึกตอนนี้ของเขมรมันอยู่ในประเทศไทย มันจะมาก่ออาชญากรรม ก่อวินาศกรรมในไทย มีแม่ใส่เส้นเล็กลงมา พวกเราต้องช่วยกันสอดส่อง เห็นคนต่างด้าวนะเพราะตอนนี้มันจ้างฝรั่งเข้ามาด้วยนะ โดนัลด์ทรัมป์อะ ประกาศจากทำเนียบขาวเลยบอกว่า โฆษกทำเนียบขาวบอกจะลงโทษสองประเทศนี้ประเทศใดประเทศหนึ่ง มันต้องการยึดประเทศเรา เพราะว่าเรามีแร่แหละมันอยากได้เรานั่นทำ พระนุจึงไปอนุญาตให้มันเข้ามาขุดเจาะ ประเทศเรารบทหารตาย เกือบ40แล้วตอนนี้2 ครั้งนะ ตอนนี้บาดเจ็บเกือบ300ประชาชนบาดเจ็บไปเกือบ100อพยพ1 ล้าน ความเสียหาย100,000 ล้าน เมื่อวานนี้เอง พรรคประชาชน ไปจัดงานที่ม อะไรอ่ะ ประสานมิตร บอกว่า ถ้าพิธาเป็นนายก จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้โอ้ย อภิธาเป็นพระเอกลิเก แค่ตั้งรัฐบาลยังตั้งไม่ได้เลยไอ้ควายไอ้ธนาธรตอแหลปากมา แค่ร่วมรัฐบาลมึงยังไม่เป็นเลยไม่ยอมเป็นเลยเพราะมึงทำไม่ได้ไงไอ้ควาย มึงคิดว่าคราวนี้จะเอาอะไรมางัดมาหลอกประชาชนได้ น้ำท่วมมึงก็ไม่ไปช่วยเขา สงครามมึงก็ไม่เคยช่วยทหาร มีแต่ใส่ร้ายทหาร ด่าทหาร บั่นทอนจิตใจทหาร เข้าข้างเขมรเข้าข้างต่างด้าว มันทำโพลไงมันไปจ้างเขาไง บอกว่าคนอยากให้ เท้งเป็นนายก มันเป็นไม่ได้หรอกไอเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อันนี้พูดตรงๆ เก่งจะพูดวัจกรรม หลอกประชาชนให้ไปเลือกใช้ไอโอมไอเขาหลงปั่น หลอกประชาชนมาได้2 ครั้ง ใช่บอสซ่าพูดถูก ไม่ยอมเป็นรัฐบาลไม่รู้มันเป็นที่อะไร ตอนนี้มีแต่คนด่ามันเมื่อวานมีผู้หญิงไปยืนด่ามันนะ ถือป้ายด่ามันเลย อำมาตย์ด้วยอำมาตย์เป็นคนตั้งอนุทิน อำมาตย์ อนุทินเป็นเส้นใหญ่ มันต้นใหญ่ นึกว่าการบัญชาการรบครั้งนี้อนุทินเนี่ยไม่ อำมาตย์จัดการ สั่งผ่านอนุทินอีกทีหนึ่ง มันมาจัดการอยู่ รบให้มันแตกหักประชาชนก็เรียกร้อง สงสารทหารแหละ สงสารทหารมาก คลิปดังจากช่องพ่อเลี้ยงเจจากดาวอังคาร ตั้งคำถามร้อนถึงรัฐบาลปมไทยยังส่งออกพลังงาน และน้ำมันให้กัมพูชา ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดน ชี้เป็นประเด็นเชิงนโยบายระดับชาติ ไม่ใช่อำนาจกองทัพเพียงลำพัง พร้อมโยนการยุบสภาทำให้ประเด็นดังกล่าวไม่ถูกตรวจสอบในสภา ขณะที่ทหารของเรา ตายบาดเจ็บ ตอนนี้เกือบ300ประชาชนบาดเจ็บเกือบ100อพยพ1 ล้าน แต่ว่า ประเทศไทยก็ยังส่งน้ำมันให้เขมรให้มาฆ่าคนไทย ฆ่าทหารไทย นี่อีมาลีมันบอกว่าพร้อมสู้ อีสัตว์อีตอแหลอีปากหมาอีช้างเย็ดอีอ้วนอีช้างน้ำอีสารเลวอีกากีอีล่านราคะปากหมาตอแหลพูดอะไรก็อิสุวรรณมาลีไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลยพูด100 คำโกหก99 คำไปตายซะอีสัตว์